ของสื่อก็มีไม่ต่ำกว่า 15 คันนะคะที่ตามขบวนกันมาซึ่งก็ทำให้การจราจรติดขัดพอสมควรนะคะแต่จากการที่มีการประสานกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเนี่ยก็มีการเปิดช่องทางการจราจรช่องพิเศษเพื่อให้วิ่งเพื่อไม่ให้กระทบกับความเดือดร้อนของประชาชนที่สัญจรไปมามากนักนะคะแต่ว่า
ครับ ตลอดเส้นทางที่รถผ่านไปเนี่ยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนสองข้างทางยังไงบ้าง
ค่ะ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากบางรายก็ถึงกับขับมอเตอร์ไซค์ตามขบวนมาด้วยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมที่บริเวณหน้าวัดปทุมซึ่งเป็นจุดแรกที่จัดกิจกรรมนะคะซึ่งมีการแสดงละครเกี่ยวกับการปรากฏตัวของชายชุดดำโดยมีชายชุดดำที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ได้เตรียมไว้นะคะเพื่อมาย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะแล้วก็มีการอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนเนี่ยร่วมกันค้นหาความจริงด้วยค่ะ
ครับ ครับตอนนี้จุดที่คุณรัตยาอยู่นี่ก็คือที่วัดปทุมใช่ไหมครับ
ตอนนี้ดิฉันขบวนแรลลี่แล้วก็ดิฉันเดินทางมาถึงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังรอเวลาที่จะจัดกิจกรรมกันอยู่นะคะซึ่งที่นี่ก็มีทั้งประชาชนและก็สื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วที่รอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีอะไรบ้างเห็นบอกมีชายชุดดำยืนกันอยู่อย่างนั้นด้วยเหรอ
ก็มีชายชุดดำ มีทั้งเป็นคนจริงๆแล้วก็เป็นรูปโมบายเหมือน pop-up นะคะที่มีการจัดเตรียมไว้เพื่อแสดงกิจกรรมเป็นสัญลักษณ์กันนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการกำลังเตรียมการเพื่อที่จะรอเวลาแล้วก็จะจัดกิจกรรมอย่างเป็นทางการนะคะแต่ก็มีประชาชนที่มาชูป้ายว่าที่นี่มีคนชุดดำจริงๆเนี่ยมายืนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ ครับครับคุณรัตยาครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ารายงานสดทันทีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับซึ่งเมื่อกี้ยืนอยู่บนรถเห็นไหม
ครับผม
กับคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะครับคุณอี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณอี้อยู่จุดไหนนะครับคุณอี้ครับ
ตอนนี้ผม ลงมาจากบริเวณ สี่แยกเขาเรียกอะไรนะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าจากจุดเริ่มต้นจากพรรคประชาธิปัตย์เราไปจุดไหนมาแล้วก็มาถึงจุดไหนณขณะนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
คือเราวิ่งไปตามถนนพระราม 6นะครับแล้วก็มุ่งไปที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับซึ่งเป็นจุดแรกที่มีรายงานจากคอป.นะครับว่ามีชายชุดดำนะครับแล้วก็เราก็เข้าไปในวัดปทุมวนารามเพื่อไปผมก็ยกมือกราบนะครับพระแล้วขออนุญาตท่านว่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใช้เสียงนะครับแล้วก็กลับออกมา
ครับ
เทียบกับฟุตบาทด้านข้างหน้าวัดนะครับเพื่อที่จะได้อ่านรายงานคอป.ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่ามีชายชุดดำเกิดขึ้นแล้วก็มีการยิงกันปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะครับกับชายชุดดำบริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับแล้วก็มีการพบร่องรอยกระสุนนะครับแล้วก็มีตำรวจนะฮะเห็นกาดผู้ชุมนุม2คนถืออาวุธชนิดหนึ่งโดยมีผ้าพันไว้อันนี้เป็นรายงานนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่กองตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นอาวุธปืนยาวเดินบนทางเท้าถนนอังรีดูนัง นะฮะเราก็เอารายงานตรงนี้ซึ่งรายงานนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเกิดจากการพิสูจน์แล้วก็
ครับ
สืบค้นข้อมูลเชิงลึกเนี่ยจากทุกฝ่ายนะครับอย่างละเอียดก็เลยจึงมีความน่าเชื่อถือและก็เชื่อมั่นได้ว่าเป็นเหตุการณ์แล้วก็ภาพจากที่สื่อมวลชนหลายๆแขนงนะครับในขณะนั้นแล้วก็ในต่างประเทศก็ดีเนี่ยนะครับก็ได้ถ่ายภาพเห็นมีการใช้ความรุนแรงมีการชุมนุมกันแล้วก็มีการปะทะประท้วงกันเยอะแยะมากมายครับ
ครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนสองข้างทางหรือจุดที่เราไปทำกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตลอดนะครับทุกคนเพราะว่าติดตามป้ายรถที่เราเดินทางมาเนี่ยก็จะมีเขียนว่าที่นี่มีคนชุดดำติดด้วยแล้วก็พวกเราก็ใส่เสื้อแล้วก็มีคนชุดดำที่เราสมมติขึ้นมานะครับว่าเป็นกลุ่มที่ก่อความหมายว่าเราสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาในวันนี้เพื่อเป็นแบบจำลองว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคนก็สนใจเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีการถกเถียงกันว่าใครกันแน่คือคนที่ทำให้เกิดความสูญเสีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็เห็นว่ามันมีคนชุดดำหรือคนที่ไม่หวังดีทั้งสองฝ่ายทั้งทหารแล้วก็ทั้งคนเสื้อแดงไม่หวังดีต่อทั้งสองฝ่ายคือไม่หวังดีต่อทั้งคนเสื้อแดงแล้วก็ไม่หวังดีต่อทหาร
ครับ
นะครับคือทำให้เกิดการ ชุลมุนขึ้นมาแล้วก็มีการสูญเสียขึ้นมาแล้วก็ใส่ความว่าทหารฆ่าประชาชนแล้วก็ใส่ความว่าคนเสื้อแดงชุมนุมด้วยความรุนแรงลักษณะเนี่ยคือผมคิดว่านี่คือกลุ่มมือที่3จริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่อันตรายแล้วก็ประชาชนก็สนใจเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ความจริงมันใกล้งวดเข้ามาทุกทีทุกทีเนี่ย
ครับ
คนก็อยากรู้ความจริงว่ามันคืออะไร
ครับเห็นว่าตลอดเส้นทางและจุดที่ไปทำกิจกรรมเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
โอ้เยอะเลยครับก็คือก็ตลอดข้างทางนอกจากมีคนโบกมือแล้วก็มีคนส่งสัญญาณต่างๆให้ก็แน่นอนมีทั้งคนที่สนับสนุนแต่ว่าแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็คนนิ่งๆเฉย
ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นว่าจะมีคนที่สนับสนุนมากแล้วก็ถึงขนาดว่าพอทราบข่าวก็จากบลูสกายก็ดีจากหลายๆส่วนก็ดีเนี่ยก็เดินทางมาเองแล้วก็มีการถือป้ายมาที่พรรคบ้างมาที่ไหนบ้างนะครับที่จะมาบอกว่าอยากจะเข้ามาช่วยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมจะไปเจอตรงไหนได้บ้างนะครับ
ครับ ครับคนที่ไม่เห็นด้วยเขาแสดงออกยังไงครับตอนนี้ครับเท่าที่เห็นคนไม่เห็นด้วยนะครับปฏิกิริยาเป็นยังไงครับ
เราก็บอกว่าเรา อะไรนะครับ คือคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะนิ่งๆนะฮะแล้วก็จะเหมือนกับว่าสั่นหัวบ้างหรือว่าคนที่อาจจะ เหมือนกับบางคนยังไม่ทราบว่าเราจะมาทำอะไรก็มีสีหน้าแบบสงสัยเคลือบแคลงและตกตะลึงก็มีว่าเอ๊ะ
ครับ
จะชุมนุมอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมีการประท้วงแต่ว่าอย่างที่เราเรียนย้ำว่าเราก็พยายามที่จะให้กระทบกระเทือน
ครับ
เส้นทางสัญจรของพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดแล้วก็เราก็ประสานงานเป็นระยะระยะนะครับแล้วเหตุการณ์ การ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ใช้เวลารวมๆแล้วไม่เกิน2ชั่วโมงนะฮะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่เวลาหลักๆเนี่ยคือจะใช้บนการเดินทาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ที่จุดแต่ละจุดเนี่ยใช้ไม่เกิน10นาทีเพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบกระเทือนเพราะเราเข้าใจดีว่าปัญหาเหล่านี้คือพูดง่ายคือเรามีจิตสำนึกที่ดีในการชุมนุมและก็การแสดงความเห็นทางการเมืองครับ
ครับจุดสุดท้ายเวลากี่โมงนะครับสถานที่ครับ
สุดท้ายก็เมื่อสักครู่นี้เมื่อสัก 10 นาฬิกากว่าๆนี่นะครับก็ที่บริเวณ อนุ ตรงหน้าร้านแมคโดนัลล์ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ครับ ครับ
จุดสุดท้ายบริเวณนั้นครับ
ก็ถือว่าตอนนี้นี่กิจกรรมแล้วเสร็จแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้กิจกรรมรวมเสร็จแล้วครับก็คือที่เหลือก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนก็ที่มารวมตัวกันคือเราไม่ได้จัดตั้งกลุ่มประชาชนมาเนี่ยเขาก็พอรับทราบข้อมูลก็ต่างคนต่างถือป้ายถืออะไรมาผมก็เกินความคาดหมายเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่คุยกันในทีมงานเนี่ยกลุ่มที่เราเตรียมไว้จริงๆก็มีไม่กี่คนคือคนที่เราเป็นทีมงานนะฮะ10-20
ครับ ครับ
คนแต่ว่าพอมาจริงเนี่ยผมรู้ดูแล้วก็เกือบ100นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เชิญชวนอย่างเป็นจริงเป็นจังนะฮะเราก็บอกประชาสัมพันธ์ว่าใครมาใครมาร่วมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไปห่วงความปลอดภัยเพราะเป็นที่ทราบดีว่าก็มีความเคลื่อนไหวของอย่างโกตีบ้างของกลุ่มคนบางกลุ่มที่นิยมความรุนแรงบ้างนะครับก็มีข่าวว่าจะเตรียมเอาสิ่งปฏิกูลนะครับเป็นอุจจาระบ้างปลาร้าบ้างเนี่ยจะมาปาใส่เราก็ห่วงความปลอดภัยของผู้ชุมนุมทุกคนที่มาเราก็บอกว่าถ้าเสร็จแล้วเราก็ขอให้พี่น้องได้แยกย้ายกันกลับบ้านซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่านาทีนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางคนเรา
ครับ ครับ ครับ
ไว้ใจได้บ้างบางทีไม่ไว้ใจเราก็ไม่อยากให้เกิดการปะทะหักหานกัน
ครับตอนนี้ก็ถือว่ากิจกรรมก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องประชาชนก็แยกย้ายกันไปนะครับทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การปราศัยวันพรุ่งนี้
ใช่ครับแต่สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้ความจริงในเรื่องของคนชุดดำเนี่ย
ครับ
ได้ถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้แล้วใครคือคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดถ้าหากว่ามีการสูญเสียอันนี้เป็นหลักคิดพื้นฐานเลยนะฮะว่าสมมติว่าถ้ามีคนตายมีประชาชนคนตายเนี่ยแล้วใครได้ประโยชน์คือผมมองในมุมนี้เพราะว่ามันผ่านมา2
ครับ ครับ
ปีแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าคำถามนี้มันควรจะถูกตั้งคำถามตั้งแต่วันนั้นแล้วก็พยายามหาคำตอบซึ่งทุกฝ่ายก็พยายามอย่างเต็มที่แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยเหมือนมีการวางแผนปิดกั้นสิ่งกีดขวางปิดถนนหนทางคนจะเข้าจะออกคืออะไรต่างๆนี่ก็เป็นคนเฉพาะกลุ่มของเขา
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยทำงานลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นในการจะเก็บหลักฐานนะครับการจะไปตรวจสอบและเราภาพที่เราเคยเห็นคือว่ามีผู้ชุมนุมบางคนปีนขึ้นไปบนกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาถุงดำไปคลุม
อืม
นะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องถามว่าเขาทำทำไม
ครับ
นะฮะแทนที่จะให้ความจริงหรือว่าในถ้าเรากล้าพิสูจน์นะเราก็ต้องให้มันมีหลักฐานในการทำอะไรก็ให้โปร่งใสนะฮะเวลาชุมนุมเวลาอย่างนี้เพื่อป้องกันรักษาความปลอดภัยตัวเองด้วยแต่นี่ไม่นะฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้การสืบค้นการติดตามสืบสวนสอบสวนในทางคดีเนี่ยผมคิดว่าก็มีความล่าช้ามันก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ก็เอาประเด็นเหล่านี้มาโจมตีบิดเบือนไปมาจนในที่สุดแล้วก็ไม่มีใครที่มีความจริงใจในการหาความจริงอย่างแท้จริงครับ
ครับเอาละครับชัดเจนนะครับขอบคุณครับคุณแทนคุณครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับสวัสดี
สวัสดี
อันนี้ เข้าเลย ไม่ก็คือเอาภาพข้างบนเอา ค่ะคุณผู้ชมคะ และบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยภายหลังจากที่ขบวนแรลลี่เดินหน้าหาความจริงตามรอยชายชุดดำของพรรคประชาธิปัตย์ได้มาถึงนะคะถึงแม้ว่าขบวนนั้นจะจบ การเสร็จสิ้นแล้วนะคะภายหลังจากที่ทางด้านของนายบุญยอดสุขถิ่นไทยนะคะรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงนายแทนคุณจิตอิสระที่เป็นผู้นำขบวนแรลลี่มาในครั้งนี้นะคะก็ได้เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้มีการพูดถึงจุดสำคัญต่างๆที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้นะคะว่าในเหตุการณ์ครั้งเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2553 นั้นนะคะมีพบชายชุดดำแล้วก็มีการยิงวิถีกระสุนส่งผลรวมไปถึงนะคะมีการขว้างระเบิด M67 ตามรายงานของคปอ.และก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนนั่นก็คือ พลเอกร่มเกล้าทุวธรรมนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมล่าสุดตอนนี้นะคะคุณผู้ชมถ้ามองภาพไปตรงบริเวณรถเมล์สาย 30 คันสีฟ้าตรงนั้นนะคะเพิ่งจอดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็รถเมล์คันดังกล่าวนั้นนะคะได้ นำคนที่มาเข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้มาอีกจำนวนหนึ่งคันรถเมล์ด้วยกันซึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 30 คนนะคะที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะโดยรถเมล์คันดังกล่าวนั้นนะคะผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนั้นต่างพร้อมใจกันใส่เสื้อสีดำนะคะที่จะมาร่วมสมทบในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและก็ในขณะนี้เองนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะก็จะ ทำการถือป้ายที่แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะถึง ในส่วนของ ความถูกต้องแล้วก็ร่วมไปถึง ต้องการปรองดองด้วยความจริงนะคะแล้วก็ชายชุดดำซึ่งก็เป็นคำที่แสดงถึงการชุมนุมทางการเมืองต่างๆเมื่อปี 2553 นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยความรู้สึกกับผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเหตุใดนะคะเขาถึงมาทำการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้พี่สวัสดีค่ะ ทำไมเราถึงมาเข้าร่วมกิจกรรมกับพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้คะ
เพื่อความเป็นธรรมครับ เพื่อความยุติธรรมนะฮะอะไรที่มันไม่ยุติธรรมแล้วเราจะเรียกร้องเพื่อความยุติธรรมของประชาชนด้วยครับผม
แล้วก็ในส่วนของวันนี้พี่ทราบมาก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าตามรายงานของคปอ.ตรงนี้มีชายชุดดำอะไรอย่างนี้เรามีความคิดเห็น
ดูในข่าวนะฮะดูในข่าวพร้อมกับดูในเน็ตเนี่ยเราก็จะเห็นแต่เราไม่ทราบว่าชุดดำนั้นคือใครนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนที่เราต้องการความเป็นจริงเราเรียกร้องความเป็นจริงว่าคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาได้เป็นธรรมไหม ไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่ทำให้ทุกคนได้ เราก็ยินดีครับ
แล้วเชื่อไหมคะว่ามีชายชุดดำจริง
อะไรที่เป็นความจริงแล้วปกปิดไม่ได้หรอกครับมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีแต่เราทุกคนเชื่อว่ามีจริงครับมีจริงครับ
ตรงนี้ก็อยากให้ในส่วนของชายชุดดำอะไรนี้ออกมามอบตัวหรือว่ายังไงไหม
ครับผม โอ้คงยากนะครับเพราะต้องมีหลักฐานนะฮะมีหลักฐานจับให้ได้ถ้าจับได้ก็คงไม่พ้นหรอกครับกฎหมายเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศครับ เพราะฉะนั้นชายชุดดำมีจริงก็ต้องถูกจับได้ครับครับผม
ยืนยันว่าต้องเดินหน้า
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และนั่นเป็นหนึ่งความรู้สึกนะคะที่เป็นผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะซึ่งพวกเขาก็มาเข้าร่วมกิจกรรมเพียงเพราะเหตุผลที่ต้องการให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผยนะคะแล้วก็ ในส่วนของผู้ที่กระทำความผิดนั้นก็จะต้องได้รับโทษนะคะซึ่งขณะนี้เองนะคะกิจกรรมก็เรียกได้ว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ต่างเดินทางทยอยกลับแล้วก็คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะของจะมีการแต่งตัวเลียนแบบชายชุดดำนะคะก็คือจะสวมไอ้โม่งนะคะแล้วก็ใส่เสื้อสีดำหลังจากนั้นก็จะมีการถือปืนจำลองอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะและขณะนี้เองนะคะทางชายชุดดำก็กำลังจะเดินไปตรงบริเวณถนนดินสอซึ่งตรงบริเวณจุดถนนดินสอแห่งนี้นั้นนะคะตามรายงานของคอป.นั้นนะคะก็ พบว่ามีวิถีกระสุนนะคะมาจากบริเวณ สะพานวันชาติ ซึ่งอยู่จากห่างจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปประมาณ500 เมตรนะคะพบตามรายงานของคอป.พบว่ามีวิถีกระสุนนะคะจากสะพานวันชาติมายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ไม่พบวิถีกระสุนสวนกลับก็คือวิถีกระสุนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปบริเวณสะพานวันชาตินั้นไม่พบนะคะรวมไปถึงบริเวณขวามือของดิฉันตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้ามองภาพไปตรงขวามือของฉันตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณบ้านไม้โบราณซึ่งตามรายงานของคอป.ก็พบว่าคาดว่าน่าจะมีการขว้างระเบิดมาจากบริเวณบ้านไม้โบราณแห่งนี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีวิทยานะคะตรงนี้เองก็เป็นผลทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของ ชายชุดดำดังกล่าวนั้นก็กำลังจะมีการเดินไปทำกิจกรรมที่บริเวณสะพานวันชาติดังกล่าวนั่นเองนะคะตรงนี้ ซึ่งทีมข่าวก็จะไปติดตามบรรยากาศนะคะเพราะว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั้นนะคะ เป็นการแสดงให้เห็น ถึง จุดที่มีชายชุดดำอยู่จริงตามรายงานของคอป.นั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีการจัดกิจกรรม ในวันนี้ ในการแรลลี่แล้วนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่13ตุลาคมนะคะก็จะมีการจัดเวทีผ่าความจริง ครั้งที่25ที่สวนลุมพินีนะคะ ทั้งนี้ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆมากมายนะคะเพื่อเป็นการผ่าความจริงว่าใครบงการมัจจุราช ชุดดำฆ่าประเทศไทยอันนี้คือหัวข้อสำหรับกิจกรรมบนเวทีในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งกิจกรรมวันพรุ่งนี้นั้นนะคะทีมข่าวก็จะไปติดตามนะคะเพราะว่า เวทีผ่าความจริงสำหรับที่บริเวณสวนลุมพินีในวันพรุ่งนี้นั้นนะคะจะแตกต่างจาก พื้นที่จังหวัดอื่นๆทั้ง24ครั้งที่ได้มีการจัดกิจกรรมไปแล้วนะคะเพราะว่า นอกจากจะมีการ ขึ้นเวที เสวนาแล้วขึ้นเวทีปราศัยแล้วนะคะก็ มีการจัดนิทรรศการ ข้อเท็จจริงเรื่องคนชุดดำต่างๆเพื่อแสดงให้เห็นถึงหลักฐานพยานวิดีโอที่เคยปรากฏอย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งก็ต้องไปติดตามบรรยากาศสำหรับวันพรุ่งนี้กันอีกครั้งนะคะแต่ว่า ก็เรียกได้ว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมแรลลี่ในวันนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ